ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตัวเด็กมันแกล้งไม่ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อเบอร์หน้าเพจมาเลยครับ แกะ ดอปเปอร์ White กับ Dorper Black Het Black Het ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ